มาทำกะเพราถาดลูกชิ้นกุ้งกัน ขั้นตอนแรกผัดพริกกับกระเทียมลงไป ต่อไปปรุงซอสกะเพรา น้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำตาล แล้วก็เติมน้ำเปล่านิดนึง ถึงเวลาใส่ใบกะเพรา เบิกตัวลูกชิ้นกุ้งทีเด็ดของเรา ลูกใหญ่โคตรน่ากิน มีใครลองเอาไปทำกะเพราบ้างอย่าง อร่อยไหม ก่อนอื่นต้องมีข้าวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แตงมันเยอะไปปะเนี่ยข้าวอ่ะ
ไม่เยอะกะเพราถาด
ใครจะกินกับพี่แตงอ่ะ
หลายคนเลยนะ <laughs> โอ้โห กินได้ทั้งหมู่บ้าน อ่ะ เริ่มเลย สุดท้ายขาดไม่ได้กะเพราเราต้องมีไข่ดาว ได้เวลาชิมกัน นี่โคตรอร่อยโคตรเข้ากันกับกะเพรา ลองเอาไปทำตามดูนะ ลูกชิ้นกุ้งหลานอาม่ากับกะเพรา ใครอยากให้ทำเมนูไหนอีก เขียนบอกมา